อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบลาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสองคนมาตามคำขอทะเลถังค่ะพี่น้องค่ะเทื่อแรกบ่เคยกินคือกันซื้อซอสสำเร็จรูปมาค่ะพี่น้องค่ะมาจากมื้อนี้มี กุ้งใหญ่
ปลาหมึก
กุ้งเล็ก เห็ด ข้าวโพด มาค่ะพี่น้องค่ะส่วนผสมมีส่ำนี้ล่ะ
ขาดโหระพาด้วย
แกะกุ้งหัวใหญ่ก่อนเลย กรุณาเก็บหน่วยตาของท่านให้เข้าที่
ปลาหมึกก่อนเลยครับเนี่ย
แซ่บพี่น้องแต่กินแล้วมันก็จะเลอะเทอะแห้งๆนะ เนื้อแห้ง
อืม
แซ่บอะ
กุ้ง
ฝนลูกเม็ด แซ่บ ปลาหมึก ปลาหมึกสาย
มาครับ
อืม อืม ใครเห็นคนที่เขากินเมนูจังซี่นะเขาจะใช้ถุงมือกิน
อืม
มันเลอะแบบนี้บ่
นะครับ
นี่ แต่ซอสกุ้งถัง ซอสกุ้งถังสำเร็จรูปพี่น้องเอามาเฮ็ด เอากุ้งถังปิกาจู ซื้อยี่ห้อเพิ่น เห็ด ออเรนจิ อร่อยเนาะ
อืม หมึกสายดอกสวยๆเลยครับเนี่ย
ซอสเข้มข้นแห้ง นัว อืม อื
อุ้ย
มันโดดไปข้างหน้า พี่น้องคะ เขาบอกว่าเอียงยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ป่ะ
อืม
เห็ดออเรนจิ ปลาหมึกสาย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ กินกุ้งไปกี่ตัวเนี่ย นั่นเลยอีกตัวหนึ่ง
อืม
ไม่ได้ห่วงกันเลยกันเด้อค่ะพี่น้องแต่ต้องแบ่งกัน
อืม
อู้ เหมือนมันไหลทิ้งตอนที่เราผัดเนาะ
อืม แห้ง
มันแห้งมันไหลออกพี่น้อง แซ่บแห้งเมนูนี้บอกเลย ใครอยากกินต้องลองไปตำซอสมาดูนะคะ ไม่อยากแกะดูดเอาเลยกุ้ง ซอสอร่อยเข้มข้นมาก เห็นแต่เขาเจ้ากินบ่เคยลองนะวันนี้มีพี่น้องบอกว่าให้กินให้มึงแน่ก็เลย ได้โอกาสเลย
เข้าทาง
อยากลองคือกัน
อืม
อันนี้ให้พ่อค่ะ แกะกุ้งพี่น้อง มื้อนี้เน้นแกะกุ้ง ลงทะเลพี่น้องท่านใดที่มักเบิ่งกินผักก็ คลิปนี้เลื่อนผ่านก็ได้ครับบ่มีผัก พ่อชอบไหม
ชอบ
ไปค่ะแกะเขากินให้เปลือกเลย
อืม
ปลาหมึก บะนุ่ม เออบะนุ่ม
บะเหนียว
เพอบอกความจริงไปแล้ว
อืม
ไข่กุ้งค่ะ
แซ่บมาก
ถ้าเราแกะไว้เนี่ยกินง่ายเนาะ
ใช่
แล้วตุ๊กเห็นเขาเฮ็ดแบบ ใส่เปลือกนั่นนะ ก็เลยอยาก เฮ็ดใส่เปลือกให้เขา มันใส่ริมอรรถรสกุ้งถังขนาดแท้
แลกกัน
ไม่เพิ่งกินข้าวโพดกันเอง พอกินหมดเฮ้อยังไม่อยากเขาอีกเพราะยังไอ้นี่
มันอร่อยนะ
<laughs> อยากได้เรื่องโพดเอ๊ะ เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กก็มากินเมนูที่พี่น้องแนะนำมาโอ้แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้ซอสมาเนาะซอสสำเร็จรูปอีฮอนเนี่ยอู้แซ่บแซ่บพี่น้องคะรสชาติเข้มข้นแฮงขนาดว่าใส่ของหลายเดี๋ยวนี้ยังเข้มข้นอยู่เลยเอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ